หนึ่งวิธีอ่านหนังสือได้ง่าย ๆ แบบไม่ฝืนใจตัวเอง มันคือการพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขานั่งอ่านหนังสือที่เขาทำโจทย์กัน มันจะมีคำพูดหนึ่งในหนังสือบอกว่าเราจะเป็นเหมือน 5 คนที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งถ้าไอ้5คนมันนั่งทำโจทย์มันนั่งอ่านหนังสืออยู่ มันมีแนวโน้มสูงมากๆ ที่เราจะต้องทำเหมือนเขาจะต้องอ่านหนังสือเหมือนเขาจะต้องทำโจทย์เหมือนเขา พูดง่าย ๆ ก็คือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนั่นเอง ยกตัวอย่างตอนพี่อยู่ม.6 นะ ถ้าเกิดว่าพี่กลับบ้านไปเจอคนเปิดทีวี เจอเตียง เจอโซฟา มันมีโอกาสที่พี่จะไม่อ่านหนังสือไม่ทำโจทย์ 80-90% แต่ในทางกลับกันคือถ้าพี่เอาตัวเองไปอยู่กับเดอะแก๊งไปอยู่ใต้ตึกเรียน ไปอยู่ที่โรงอาหาร และเขานั่งทำโจทย์นั่งอ่านหนังสือกัน มันมีโอกาสสูงมากๆ ที่พี่จะอ่านหนังสือจะนั่งทำโจทย์เหมือนกับที่เดอะแก๊งพี่ทำ
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน